สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้กะ สิมาเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้าครับ เอ่อหยังก็ แกงหน่อไม้นะครับใส่อีหลีดกิซ้อนที่ไปหามามื้อคืนแหละครับ เดี๋ยวเราสิไปเตรียมเครื่องเตรียมของกันเลยนะครับไป นี่นะครับ อันนี้คือ หยังก็อีซ้อนครับ เอ่อเอามาใส่สองฟีตไว้แต่เมื่อคืนนะครับ ถุงง่าย สองถุงมานะครับแต่เสียเอาออกไปแช่น้ำให้มันเซาแข็ง นี่อีกถุงหนึ่งครับ นี่ ไปแช่น้ำจะข้าวแล้วก็สิจับอีหลีดสดๆที่ ผมขังไว้เมื่อคืน ใส่แกงหน่อไม้นำ ไปก็เอาถุงใหญ่นี่แหละเนาะ นี่ครับ ในคุ จักหน่อยแล้วกันในถัง เติมกันในช่องฟิตนำ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาต เนี่ยก็ ใส่ขี้มันออก เด็ดปีกเด็ดหยังมันออกนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วไทยเบิ่งครับ อุ้ยไข่
ก็เจาะเจาะเนาะเนาะ
เอาแจกจ่อย
ผมไปเจาะ เจาะดาบดีกว่า ครับครับ
นี่นะครับ เตรียม เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็น ผักอีตู ชะอม แล้วก็กระชายครับ ทางนี้จะเป็น ผักแข้ง เป็นเครื่องเคียงบ่เครื่องเคียงนะครับ บักแข้งบักยังก็บักเขือบักเขือพวงบ้านเฮาเลยนะครับบักเขือพวงภาษาไทย บักแข้งบ้านเฮานะครับ นี่เรียบร้อยเครื่องพักนะครับ นี่ก็จะเป็นอีหลีดครับใส่ขี้เรียบร้อยครับ เรียกจืดแล้วพาว่า ใส่ขี้ ใส่ขี้นักดนตรีเดี๋ยวจะไปเอาอีซอน มาเติมอีกนะครับ กำลังแช่ ให้มันละลายจากน้ำแข็งอยู่ครับ นี่วัตถุดิบสำคัญครับหน่อไม้ส้มนะครับ หน่อไม้ส้มบ่ หน่อไม้ธรรมดา หน่อไม้บ่ส้มนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้ที่ต้มแล้วก็เอาใส่ ถุงไว้นะครับ เป็นวิธีการถนอมอาหารนะครับ เราจะมาแกงใส่อีหลีดอีซอนมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่อันนี้น้ำเนื้อไก่นะครับ เดี๋ยวมันสิบ่มีอันนี้ไหมสิบ่มีโปรตีน <laughs> มันสิกินแต่อันนี้หลายกินแต่ผักหลายนะครับ ใส่เนื้อไก่ด้วยนะครับแซ่บแท้มื้อนี้ผมผมมีเขาเรียกหยังวะมีเสียนว่ามันต้องกินได้นะครับ แกงมื้อนี้นะครับ <laughs> คิดว่าจังไดก็ต้องกินได้ นี่ไก่แล้วก็ผักพร้อม โปรตีนพร้อม แล้วก็จีหรีดพร้อมนะครับบ่รู้ว่าจีหรีดมีสารอาหารอีหยังแคลเซียมติมันมีขาหยังก็ขาที่มันดีดดีดดีดเนี่ยมันน่าจะมีหยังก็ข้อที่แข็งแรงเนาะแคลเซียมบ่จีซอนก็น่าสิมีสารอาหารอิหยังที่มันแข็งแรงคือกันนะครับเพราะว่ามันดุดดินดีดีมันมุดนี่ใส่สองขาหน้าของมันนี่แหวกบ่แม่นพลังแหวกน้ำพุ่นละน่าสิมีแคลเซียมมีพลังคอที่แข็งแรงนะครับ อันนี้เตรียมข้างหม้อเรียบร้อยครับ น้ำต้มใบยะนางนะครับ ที่ไปหามาอยู่ป่าอ่าป่าอเมซอนนะครับ จากแอฟริกาใต้นะครับ ผมย่างไปหาเหมือนกันนะพอหอนอนาคอนดาครับอนาคอนดาที่โตท่อสองนิ้วนะครับที่มีลายคืองูด่างแหนี่แหละครับ <laughs> เอามาตำครับตำใส่อ่ากระเบือข้าวเหนียวมานะข้าวสารเหนียวมาแล้วก็ตำใส่กันแล้วก็ปั่นคั้นเอาน้ำมันออกมานะครับ แล้วก็เอามาต้มตำพริกตำเครื่องกระชายขมิ้นพริกสดอ่ากระเทียมหอมแดง ผมก็ใส่ไปมั่วๆนะครับ ผมมียังวะสัญชาตญาณว่ามันต้องกินได้นะครับ ผมก็เลยใส่ไปทั่วทีบขั้นเบื่อก็มาหาผมไปโรงพยาบาลเลยนะครับ อันนี้คือต้มน้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเซียวยังลงครับครับใส่ปลาแดกไปเรียบร้อยครับไข่เค็มกินน้ำบุเป็นดอก เราก็จะปิดฝาไว้นะครับผม อีกให้ไก่มันสุกๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่แนวอื่นนะครับเอาละครับ ไก่ห่อนาสิสุกแล้วนะครับ เราจะมาปฏิบัติขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาสิเอาหน่อไม้ใส่ครับหน่อไม้ยักษ์จากภาคเหนือครับ เหนือสุรินทร์ไปน้อยๆนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้เต็มหม้อเดี๋ยวไปหน่อไม้ใส่ไป เราก็จะใช้โคเลนะครับทัพพีโคเลก่อนนะครับ คนนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มนุษย์ครับมนุษย์ใช้ทัพพีมนุษย์ก่อนนะครับผม คนนะครับ โอ้ยหมกอาชีพกระตัง คนละเฮาสิปล่อยมันไว้จะข้าวครับ นี่เราจะ มนุษย์มัน แล้วก็จะปิดฝาไว้นะครับ โอเค มนุษย์แล้ว คนแล้วนะครับ แล้วก็จะ งับ งับแงบไว้นะครับ งับแงบฝามันไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาใส่วัตถุดิบที่เราภูมิใจนำเสนอ ที่เราไปใส่แห้งมาขึ้น ทั้งกิเลนทั้งกีซ่อน ใส่ลงไปครับ หลังจากขั้นตอนใส่หน่อไม้นะครับอ่ะใส่ลงไปให้มันสุกนะครับ โอเค ใส่ลงไปแล้ว นั่นแหละแนวโคเล เดี๋ยวเราจะมนุษย์มันอีกแป๊บนึงนะครับ มนุษย์อีกครั้งหนึ่ง โอเค คนมันนะครับ มันคนมันคนแกง โอ้กินได้บ่เนาะ <laughs> เอาละครับ เราจะ ปิดฝาไว้หลังจากเรามนุษย์มันไว้นะครับ หลังจากเรามนุษย์มันแล้วเราปิดฝาไว้ดีกว่าไปเงียบๆเชื่อผมว่ามันต้องกินได้ ผมมีสัญชาตญาณว่ามันต้องกินได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่อันนี้ครับมะเขือพวงครับมะแข้งครับมะแข้งมะแข้งมันเท่านะครับปลูกเองนะนี่ เชื่อผมครับ <laughs> เชื่อผมว่าผมปลูกเองไม่เชื่อกันแล้ว <laughs> ใส่มะแข้งนะครับ เริ่มขั้นตอนผักแล้วนะครับ อ่า ใส่ลงไป นี่ มะเขือพวง แล้วก็ตามด้วย ผักขะนะครับอุ้ยเดี๋ยวใส่กระชายก่อนดีกว่า นี่ใส่กระชายลงไปครับ มันหอม หอมขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วก็ เราจะใส่ ชะอมครับ ผักคะมันเท่านี้แหละ นี่ ปรุงลงไปเลยครับ ใส่ผักคะลงไปก่อน ก็ใส่ตู้เลย เอาละครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่อีตูนะครับผม เนี่ยผักที่เป็น เพศเมียนะครับไม่มีเพศผู้ไม่มีเพศชายนะครับ นี่คือ อีตู แล้วก็เราจะมนุษย์มันอีกครั้งนะครับหลังจากใส่ ผักเพศเมียลงไปนะครับผักอีตูนะครับ โอ้ยเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันต้องแสบมีสัญชาตญาณว่ามันต้องแสบ เดี๋ยวปิดฝาไว้ข้าวเดี๋ยวค่อยมาซีมครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ฝามันนะครับอ่าปิดเงียบสมิงงับเงียบนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคปิดแก๊สไว้ให้มัน ห่อนอยู่แน่ๆแล้วครับ ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สไว้ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาซิมซิม ขาดเรือในกระสิปรุงไหมครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายครับเปิดผอบพบนางมโนรา อืม เกือบเต็มหม้อพี่น้อง เห็นหุ่งบ่นี่คือมืดๆนี่นะครับในเวลาตักนะครับ โอ้ยกินได้บ่เนาะมันต้องได้ ผมก็ยังมีสัญชาตญาณว่ามันต้องกินได้คือเก่าครับพี่น้อง เอาละครับ ควันห่วยๆ อีหลีดก็เป็นหนวดอย่างดีโอ้ยภาพนี้ <laughs> เอาละครับ อ้าว แซ่บด้วยครับผมซิมแล้ว เชื่อผมบ่บ่เชื่อกันแล้ว <laughs> เอาละครับ แซ่บอีหลี บ่ตัวดอก เพราะผมเฮ็ดเองนะครับ นี่ โปรตีนแคลเซียมมีหมดนะครับมีผักพร้อมนะครับ โอเคตักลง เอาอีกจักทัพพีหนึ่งเพราะว่าอยากกินบ่เบิด เอาไว้ให้ อีพ่อ กับน้องนำนะครับ สุดยอดครับ ผมว่ามันต้องกินได้ <laughs> โอเคครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวมานี่ สิได้ลงมือกินข้าวละหิวข้าวแห้งแล้วครับมันสิเพศละติ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพี่น้องที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ พา มาแกงหน่อไม้ใส่อีหลีด ขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ